ผมจะเล่าเรื่อง ที่เชื่อว่าสื่อยังไม่เล่าเลย ยังไม่เล่าเลยนะครับ
อืม
เป็นเรื่องของคนที่ออกสื่อบางรายการ หลายคนหลายคนเลยนะครับ บางคนอ้างว่าตัวเองเป็นกู้ภัยทั้งทั้งที่ ใกล้ชิดกับคนบนเรือ
อืม
บางคนอ้างว่าตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญ จี พี เอส ทั้งทั้งที่บริษัท จี พี เอส เจ้าของบริษัทและผู้เชี่ยวชาญบริษัท ยังไม่ได้ถูกเชิญออกอากาศเลย
ค่ะ
แต่ออกรายการ ออกรายการสื่อบางแห่งแล้วกัน
อืม
ในฐานะผู้เชี่ยวชาญแปลกมาก แต่คนเหล่านี้กลับรู้จักกันหมด แปลกไหมครับ
อืม อืม
ตัวละครต่อไปนี้ผมไม่เอ่ยชื่อจริงแล้วกันท่านผู้ชมไปสืบหากันเอง นะครับ เริ่มต้นจากภาพแรกครับ เอ้า
หน้าเป็นหมูนะอาจารย์
ท่านผู้ชมคุ้นไหมครับว่าเป็นใคร
จะจะคุ้นยังไงอาจารย์
ครับ
เป็นตัวเอกในละครลูกหมูสามตัวเหรอคะอาจารย์คะ
ครับ คืออย่างนี้ครับ ผมสมมุติว่า ผมจะเบลอภาพคนไม่เกี่ยวข้องทิ้ง
ค่ะ
แต่จะใส่ตัวละครบางอย่างที่ผมสนใจเอาไว้ นะครับ หมูมันร้องว่าไงครับ
อูดอูดนะ
หมูร้องอูดอูด
อ่า
ผมขออนุญาตใช้ว่า ผู้ชายคนนี้ ชื่อผู้ชายหัวหมูแล้วกัน
หัวหมูนะ
แต่เราต้องรู้ว่าหมูมันร้อง
อูดอูด
อูดอูดนะครับผมยังไม่ได้บอกว่าผู้ชายคนนี้ชื่ออูดนะ
อ่า ค่ะ
นั้นอย่าไปทึกทักอะไรอันเองเขาอยู่ที่ไหน เขาอยู่ที่งานศพ
งานศพ
ของคุณชนอัศวเหม
เอ้าไปปรากฏที่นั่นด้วยเหรอฮะ
ครับ เขาไปขับรถให้
ไปขับรถ
น่ารักมาก
เออ
คุณผู้ชายหัวหมู
เออผู้ชายหัวหมูนะอาจารย์
นะ ครับภาพถัดไปครับ อ่ะลืมปิดหน้า
อุ้ยอันนี้ไม่ต้องปิดแล้วมั้งอาจารย์
อ๋อเหรอครับเขาเป็นคุณปอนะครับ
ค่ะ
ไปงานศพด้วยกันด้วย
ก็ต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งในจำเลยคดีอืม
ก็ไม่แปลกที่จะรู้จักกัน
อืม
จริงไหม
ค่ะ
แต่คุณปอรู้จักคนหัวหมูเมื่อสักครู่ไหมครับรู้จักกันไหมครับ อ่า ภาพถัดไปครับ
อ้าวมาอีกแล้วคนหัวหมูอุ้ยอยู่กับคนหัวลูกกอล์ฟด้วย
นั่นน่ะสิเขาเป็นใครนะครับ เขาไปอยู่ ใครนะจะเป็นหัวเป็นกอล์ฟได้ลูกกอล์ฟขนาดนี้นะครับผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับ
เออ
แต่ว่าเขาไปอยู่ในเรือลำหนึ่งมีพฤติการในการรับประทานอาหารบนเรืออย่างหรูหรามากนะครับ หรือเขาเป็นนักตีกอล์ฟเหรอทำไมเราถึงนิยามเขาเป็นคนหัวลูกกอล์ฟได้นะครับ
หัวลูกกอล์ฟเลยคนหนึ่งหัวลูกหมูเออคนหนึ่งหัวลูกกอล์ฟ
แต่ว่า ข้างหลังอาหาร
เป็นสาวๆค่ะอาจารย์
สาวๆเหรอครับโอ้เขาปาร์ตี้นะเขาคงมีปาร์ตี้เขาคงเป็นคนชอบปาร์ตี้บนเรือใช่ไหมครับ
ค่ะ เออ อันนี้อยู่บนเรือโอ้โหเรือลำใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่นะครับโอ้เขาทำบ่อยนะแต่เขามีเรือใหญ่ที่ปาร์ตี้ทุกเดือนนะครับ
ทุกเดือน
ครับ
อือหือ
อ๋อเขามีรสนิยมแบบนี้นี่เองนะครับ ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญ จี พี เอส
อืม
แต่ผมมารู้ทีหลังนะ ว่าเขาขาย ผู้ชายหัวหมูเนี่ย
อืม
ขาย น้ำยาล้างเรือนะครับ
ขายน้ำยาล้างเรือ
อ่า
อืม
อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าเขาเป็นใครเนาะ
ค่ะ
แต่ได้สิทธิ์ในการออกสื่อดังด้วยนะ
ไปออกสื่อดังด้วยอาจารย์
ใช่
ในฐานะคนขายน้ำยาล้างเรือเลยนะ
ครับ นี่ผมเผอิญผมนึกถึงนะเผอิญเห็นผู้ชายหัวลูกกอล์ฟนะครับไม่รู้เป็นใครนะแต่บังเอิญผมนึกถึงผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อกอล์ฟอ่ะเป็นเจ้าของเรือนะ
อ๋อชื่อกอล์ฟเหมือนกัน
ชื่อกอล์ฟเหมือนกันมันจะบังเอิญหรือไม่ผมทราบไม่ได้เพราะว่าเขาให้รูปผมมาแค่นี้ผมก็รู้แค่นี้
เออไม่เป็นใคร
ไม่รู้ว่าเป็นใครจริงๆนะครับ